สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับช่อง ส.ปิ่นแก้วอีกคือเก่าเนาะครับ มื้อนี้ผม ส.ปิ่นแก้วสิพาพ่อแม่พี่น้องออกไปกินข้าวอยู่ท่งไฮ่ท่งนา ว่ามันสิเป็นบรรยากาศจั่งใดเนาะครับ สิมีหยังกินแหน่ เพิ่นสิเฮ็ดหยังกินแหน่เนาะครับ มื้อนี้ก็เลยสิพากันออกไปหากินข้าวอยู่ท่งไฮ่ท่งนา อยู่ป่าอยู่ดง เพิ่นว่า เบิ่งเด้อครับ ว่ามันสิมีหยังแหน่ นี่น้องกันลูกไส้โทนครับ ทักทาย
สวัสดีครับ
น้องกันลูกไส้โทน เพิ่นก็ออกมากินข้าวอยู่ท่งคือเก่าเนาะครับ อยู่ท่งอยู่ป่าอยู่สวนยางนี่แหละครับ นี่แหละครับ สวนยาง
นาย
ผู้ใดซื้อน้ำให้ ซื้อเองบ่
ก็ออกมากันอยู่หลายคนอยู่เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่าอยู่ในบ้าน หมู่บ้านมันฮ้อน ก็เลยออกมากินข้าวกันอยู่ท่งอยู่ป่า อยู่ไฮ่อยู่นา อันนี้ก็ปลาครับ เพิ่นสิต้มปลานำ เพิ่นสิต้มปลานำครับ ปลานิล เดี๋ยวสิมีหยังอีกแหน่
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งนำบ่ อ๋อ นี่เพิ่นยำบักหุ่งไว้แล้ว ก็นี่แหละครับ สิตำบักหุ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เพิ่นว่าเอาบักพริกสดๆ จากต้นเลยครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ นี่แหละครับ บริเวณสวนยางอยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงครับ บ่ายโมง กำลังสิกินข้าวเที่ยง เที่ยงแล้วล่ะ แต่บ่ทันได้กิน ก็เลยสิกิน นี่แหละครับ พริก พริกสดๆ จากต้นเลยครับ เพิ่นสิเอาไปตำบักหุ่ง พริกเพิ่นก็อยู่ฝั่งสระนี่แหละครับ พริกงามๆ เพิ่นว่า เพิ่นสิได้เอาไปตำบักหุ่ง นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง สดๆ จากต้นเพิ่นว่า หมากพริกสุกก็มีครับ ดิบก็มี นี่แหละครับ อยู่สวนยางครับ อันนี้ก็บักหุ่งเพิ่นก็มี นี่แหละครับ บักพริกแล้วก็บักหุ่ง เพิ่นมีหลายอย่างครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งว่าเพิ่นมีหยังแหน่อยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่น นี่ครับ บักอึก็มี เพิ่นว่าบักอึ บักอึ แต่ว่าเพิ่นคือสิเก็บไปแล้วก็มีครับ บักอึ นะครับ เพิ่นว่าเก็บไปแล้วก็มี ก็ยังมีอีกอยู่ครับ นี่หน่วยบักอึเพิ่นครับ พ่อแม่พี่น้อง หลายครับ หลายอยู่ครับ หลายหน่วยอยู่ครับ นั่นแหละครับ นี่ก็หน่วยหนึ่ง พุ้นแหละครับ หลายหน่วยอยู่ของเพิ่นอยู่ตัว เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีหลายอย่างนะครับเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่น ท่งอยู่ท่าเฮานี่ล่ะ อยากกินหยังก็ได้กินเพิ่นว่า อยู่บ้านเฮา นาเพิ่นก็มีฮอดสระปลาอีกคือกันล่ะครับ อันนี้ก็ของพี่ของน้อง นี่แหละครับ ผมเอง ส.ปิ่นแก้ว ก็ออกมากินข้าวอยู่ท่งไฮ่ท่งนา อยู่ท่งอยู่ท่านำเพิ่น นี่แหละครับ บักเขือเพิ่นก็มีครับ บักเขือก็มี นี่แหละครับ บักเขือเพิ่น พอได้แจ่วอยู่พ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใด เอาขี้มันออก เพิ่นสิต้มปลาครับ นี่แหละครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะครับ เพิ่นกำลังลงมือ เพิ่นเอาขี้มันออกเนาะครับ เพิ่นสิต้มปลากินเที่ยง นี่นะครับ
เสื้อแขนยาวก็แฮงบ่
หม้อต้มปลาเพิ่นกำลังต้มเนาะครับ ต้มน้ำเดือด นี่นะครับ อยู่นาครับ อยู่นาก็อยู่ท่งอยู่ท่าเพิ่นก็มีแก๊สมีหยังเพียบพร้อมเลยครับ มีพร้อมเลยครับ อยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่น
ขั่วจุจี
จีแต่หลายๆ ก็บ่มาแต่อันนี้
เนาะเสียดาย
นี่ ครับ
เสียดาย
ใส่กุดจี
ขั่วจุจี
โอ้ นี่กุดจี ขั่วกุดจีบ้านเฮา
เขาบ่ได้กิน
กุดจีบ้านเฮาครับ นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย หายากแท้ๆ เด้ กุดจีบ้านเฮานี่
จีมันเต็มอันนี้อยู่แล้ว ไปให้
เดี๋ยวครับ เพิ่นกำลังตำบักหุ่ง
ถามเฮ็ดหยังอยู่
กรุงเทพฯ กับมาจากกรุงเทพฯ กับปริมณฑลนี่แม่นเลย
ไม่คือว่าอะไร
นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ต้มเรียบร้อยแล้วปลาเนาะครับ นี่ก็ส้มตำ อาหาร
แต่ว่า
อาหารเที่ยงอะมื้อนี้
ยินเอาอยู่
ก็เอาหัวอาหารลงที่เรา
เพิ่นก็ต้มเรียบร้อยแล้ว
เอาหัวอาหารลงกับมานั่ง
แม่เขาออกเลย
เอามาเนี่ย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันมื้อนี้
เนี่ย
อ๋อ
มากินข้าวอ่ะ เอา
นี่ล่ะครับ
กินหน่อยก็บ่มาตัก
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
บ่มีผักขาเนาะ
ต้มแบบง่ายๆ ครับ
อันนี้คือจังว่าพี่น้อง คือจังว่าพี่น้องผัวผู้ฝืนหรือผู้ฝากพี่น้องวะ
ไม่ว่านะ
เก้าอี้อยู่ไหน
เพิ่นบอกให้เมียฟัง
เขาเบิดพอดี
เขาเบิด
ตักมา
ไป
ไม่รู้น่ะ
ครับ
น้ำติ๊บ
นี่แหละครับ อาหารต้มปลา ส้มตำ กินอยู่ท่งอยู่ท่าจั่งใดก็แซ่บเพิ่นว่า ครับ ทีนี้ก็ ผม ส.ปิ่นแก้วก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ผม ส.ปิ่นแก้ว
ของป่ามันสิหูดลงมาจังซี่
ก็สิกินข้าวกินท่าก่อน
กินแล้วไปเลย เหลือ
ก็พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปครับ มื้อนี้ผม ส.ปิ่นแก้วก็ขอใส่คำว่าสวัสดีครับผม
บ่มีอันไปตู้ไทยไส